โอ้โห
อยากได้ฟ้าช่วยหน่อยดิ
ไม่ให้ไม่เฮียอะไรปะล่ะ
โอ้
โอ้มาล้าเฉย
ไว้
โอ้โห
เหี้ย
โอ้โห
ดูดิไอ้นรกไอ้นรกไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้มาล้าเฉย
โอ้ยยี่ลิงโคตรเฮียเลยยัดแม่
แล้วบอก แล้วมีการบอก
เหี้ย
อยากอยากอยากเห็นอยากเห็นออกหมื่นปีปะล่ะเฮ้ย
โอ้
ก็คือก๊อปฉายาชาวบ้าน
เล่นดีๆอ่ะ แล้วไปป่าแทนกูเฉย
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
คืออะไรอ่ะ กูแย่งกูป่าเฉยตะกี้บอกจะออฟเลนนี้
เฮีย เออเฮียอะไรของ
อ่า
ขอ
มึงเนี่ยมึงซึนเดเละเหรอวะเอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยกูบอกเลยปล่อย
นี่ มึงจะมามึงจะมาห่วงอะไรวะไอ้ท็อป
ทุกทีเขาจะแบ่งอยู่นะเขาเป็นมูระแต่เขา
อ้าวเฮ้ยที่นี่มันฟังไหมเนี่ยเฮ้ย
ก็กูให้มึงแบนไง
ไม่ต้องมัน
อะไรอ่ะ
เออก็คือตีตีนะป่าเปิดก่อน
เหม่อหรอ ไอ้มอง จิตใจไม่อยู่เนื้อตัวเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย
ใครพูดอะไรไม่ค่อยได้ยินเลย
กูไม่ค่อยได้กูไม่ได้เล่น
มันก็เหมือนกันน่ะ
เอา
แบทแมนสักทีอีสัตว์เฮ้ยกูเล่นตัวอะไรดีวะ เจกูเล่นตัวอะไรดีเจ
พูดไปก็ไม่ฟังหรอก
<laughs> เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อวย
เออเล่นดีๆเขาเป็นเนี่ย
ทำไมกู โอ้โห
ก็เป็นนี่ก็เป็นนี่
เออจับ
เหี้ยทำไมกูเป็นจุดอ่อนไอ้ควาย
จับตัวดีๆเล่นก็เป็นนี่เออ
ทำไมกูเป็นจุดอ่อนเมื่อกี้กูได้ที่สามเนี่ยกูพูดแค่นั้นแหละ
มันทำอะไรอื่นไม่ได้นอกจากวิ่งเข้าไปรับ damage แล้วได้ที่สาม
ไม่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 ก็กูเป็นแท้งไง
แต่กูได้รับ damage สูงสุด
ก็ได้
เฮ้ยกูจะเอาพลังแฝงต้นไม้หรือว่าพลังแฝงเกาะดีวะ
ไม่รู้กูไม่เคยอ่านอันไหนเท่ก็วันนั้น ขนมชั้นไหนเนี่ย
ชั้นพ่อมึงอยู่ต้นไม้
โอ้โห
ขนมชั้นมึงดูดิเหี้ยของแล้วเห็นไหม
ไหนขนมชั้นเฮียอะไร
รสใบเตย
ภาพทางแฝงไง
อ๋อ
อืม ขนมชั้นนะไม่ได้ขนมเธอ อย่ามาแย่ง ให้กันหรอก
พอแล้วมันพอ
เฮียกูเพียวอ่ะ
ได้โปรดหยุดเถอะ
<laughs> เฮียกูเพียชิบหายเลย เดี๋ยวบ้านใครอีกวะไอ้เฮียเปิดข่าวดูเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ใช่บ้านกูแน่นอน
เออยังดียังดียังดีกว่าวงสัมมนาเมื่อกี้
นะ
ดังชิบหาย
<laughs> ไอ้กู
ดังจริงอะไรจริงนะ
โหดอย่างนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮียหงอหงอคงมันแพ้เฮียไวกิ้งเหรอวะ
มันแบบ
เฮ้ยเอาเสียฟิก
มันตันแบบ
แพ้ดิสัตว์ทำอะไรไม่ได้อะ
เกอร์เฉย ไอ้เฮียมัน
เออตันแบบโอ้โห
แรงนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
โคตรแรงโคตรมหาตัน
โอมาแรงนั่นน่ะ
มึงมึงออกมึงมึงมึงจะออกล้างเองไหมล่ะมึงจะได้เอาไปสู้กับมันได้ไงอ้าว
เพื่ออะไร เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร
มึงจะได้สู้กับมันได้ไง
ต้องทำ
มึงมีล้างแล้วไอ้เหี้ย
ผมพูดเนี้ยแครี่ก็ภูมิใจ
<laughs> อุ่นใจแล้วเคยได้อุ่นใจอย่างเงี้ย
ไม่มี่ เฮ้ยเอาป่ะเอาป่ะ เอาป่ะเอา
เอ้าไอ้เชี่ยกูโดนโอมาฆ่าเอ้า
โอเคไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วเยอะแล้วกูไม่มีล้างแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูรับล็อกให้เลยแล้วมึงก็
คิดไม่ออกกันเลย คิดไม่ออกกันเลยก็เลย
เอ้ยเอาวะเอาวะแป๊บนึงกูรอเอลซูก่อน
เรื่องไงดีคิดไม่คิดไม่ออกเรื่องไงดี
เฮ้ยมันไม่ออกมาเลยอ่ะเอ้ยกูเห็นละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มา
กูเห็นแล้วไง อ้าวหัวติดคลิป
<laughs>
ไอ้เหี้ยแผนหลอกไอ้สัตว์
เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยต่อมันได้แล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้แล้วนะแป๊บนึงมาล็อกกู เฮ้ยสวยไอ้ตัวโอ้แม่งกูไม่มี flicker เฮ้ยดูคนหิวดูคนหิว
ป่ามันมาป่ามันมาเข้าทางกูแล้ว
กลัวที่ไหนอะกลัวที่อะไรเข้าไปดิ เฮ้ยไม่เอาละ ถอยเลย
เอาเฮ้ยเอาป้อมต่อดิ
ไม่ได้
เออ <coughs> เอายี่อะไรสามตัว เฮ้ยมันจะดันปะ
เฮ้ยกระทืบแม่งดิไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาไหนได้ไหมเหลือเกิน
ไม่มีล็อกวะวะ
ไม่น่าไม่น่ามีบ้างในโคดาวอยู่วะ
เฮ้ย ได้เหี้ย
โอเค
โอ้มีโอ้เออตายไปเลยกัน
เฮ้ยไม่เว้ยโอ้ยเหี้ยไม่มี passive ไอ้สัส
ตาย ใหญ่ เสียงอย่างเพื่อนรัก
อีเหี้ย passive แม่งยังไม่มาไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้มันตันเยอะเกินโอ้โห
เดี๋ยวมึงออกรองเท้าเหี้ยอะไรอะเฮ้ยเออมึงก็ออกรองเท้าสองมึงก็ออกรองเท้าสองคู่ไปดิท้ายเกมค่อย
เชื่อกูเปลี่ยนเป็นรองเท้าต้าน
แมวมีตีนเดียว
ขายก็ได้
เปลี่ยนเป็นรองเท้าต้านเฟี้ยวเลย
อ่ะ
ไปบนไปบนเลย
รองเท้าต้านเฟี้ยวเฟี้ยวเนี่ย
เฮ้ยมันออกแหละ
เฟี้ยวไงมันก็ต้องโดนเหมือนกัน
อ๋อ กูรู้ว่ามันออกเปิดแมป เฮ้ยไอ้ลิงหน้าโง่มึงลงไปดิ
ออกเปิดแมปพี่อะไรมันรู้หรือเปล่าว่ามีลิงอยู่ในแมปเนี้ยตอนนี้
โอ้โห
โลมมัน
ไอ้สูมาไอ้สูอย่าพูดนะพูดพูดนะ
โอ้โห เฮ้ยเลยลิงกังเนี่ยมันไม่ลงมาทีวะไอสัตว์เอ้ยกูยังไม่ขึ้นไปช่วยนะเพื่อนกูกันล่างก่อน
เอาแม่
ไม่ต้องมึงเห็นกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เอาอ่ะเฮียกูไม่ไว้ใจป่าศูนย์สองหรอกเอ้ยไม่ศูนย์สองอันนี้หว่า
เอาเดียวดิ
กูหลอก
แน่แล้วกูปล่อยอันติไปทำไมวะเนี่ย
เอาดิ เอ้ยทำไมเราจะตายอะเพื่อน เฮ้ยต่อมาต่อมาต่อมา
โอ้รัดไอ้เหี้ย
หัวแล้วมาดิมาดิ
เอาดิเอาดิ
เออเราก็เล่นแบบแย่เจง
ว้า ว้า
อื้อหือ
จำไว้ครับดูหนู
เฮ้ยเสียงเสียงเขาเป็นเหี้ยอะไรอะ
เราเล่นแบบแย่เจง
แม่งรัดกูเบิด
ร้องล้าไอ้ควาย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ มังกร
เอาเหี้ยอะไรไม่เอาอะกูไปช่วยเจก่อน
กูบอกนี่กูบอกที่ลิงนรกเนี่ย
อยากได้ฟ้าช่วยหน่อยดิ
โอ้โห
ไม่ให้ไม่เฮียอะไรปะล่ะ
โอ้
โอ้มาลัดเฉย
โอ้ย
โอ้โห
เหี้ย
โอ้โห
ดูดิไอ้นรกไอ้นรกไอ้
โอ้โห
โอ้มาลัด
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยลิงโคตรเหี้ยเลยแม่
เฉย แล้วบอก แล้วมีการบอกไม่ให้ไม่ให้
เหี้ยไอ้ไอ้ลิงไอ้ลิงนรก
เออเหี้ย
ไม่เพื่อนลิงมันคนเราต้องใช้ต้องกินต้องใช้เว้ย
อ้าว
ไอ้เชี่ยเมย์ใช้เยอะกว่า
เหี้ยทำตัวเหี้ยมากไอ้ไอ้ลิงนรก
ต่อได้ไหมมันล็อกกูแน่ถ้ากูเข้าไป
ไม่ได้ลิงนรกหรอกเหี้ยฟุกนรก
ไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย เหี้ยทีเล็กนรก
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
โหโคตรเก่าอะทีเล็กไม่มีใครเรียกนานแล้ว
เอาดิเฮ้ย
อาทีเหยินก็ได้ทีเหยินนะ
เอาดิ
นี่นี่นี่แอสซินคอมโบป่า
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเรียกสุดหล่อ
เยอะกว่าไอ้เหี้ยลง
เฮ้ยมึงเอามาไปไกลตีนกูนี้มันทำอะไรกับกูมัน
มึงก็ออกรองเท้าสิตั้งสถานะสิวะแล้วมึงเข้าไปทำไมนะเฮ้ย
ไม่มันฆ่ากูไม่ได้หรอกแต่กูฆ่ามันไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
มันฆ่ามึงได้
อืมจริงจริงไอ้เหี้ย
ไม่ได้ กูเก่ง เฮียอะไรอ่ะ
ได้ได้
มันฆ่ามึงได้
<laughs>
มันไม่ได้เพราะกูเก่งครับเออนี่ฟังด้วย
ไอ้เหี้ยกูเห็นหนีหางจุกตูดเข้าป้อมทุกทีเฮ้ยเอากลางดิ
โอ้โหเออ
เอาดิดิดิ นี่ไงเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
กันคีบให้หน่อยดิไม่มีใครมากันคีบให้เลย ไม่กูตายเพราะคิกซี่มาช่วย
อ๋อ อ๋อ
เหี้ยกาลีมันมันทำอะไรไม่ได้เลยวะตาย ฝั่งนั้นแม่งไม่มีใครอยู่นิ่งๆเลยไอ้เหี้ย
อ้าว มึงก็เดินยิงสิเฮีย
มันหนีอ่ะ
ก็พิมพ์บอกมันดีอยู่นิ่ง
ยิงเรื่อยๆกาลีอ่ะมันต่อได้เรื่อยมันกูดาว
บอก
เออ
เร็วไปหา
บอกมันดีอยู่นิ่งแป๊บนึง
เปลี่ยนกาลีคนอื่นแป๊บเดียวแม่งอันติอันติอันติ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เงียบจ่อยไอ้เหี้ย
ติดเล่นเลยป่ะโหลดเสร็จ
เอาดาร์กเนี่ย
เจ้าเหรอแต่เมื่อกี้กู
โหลดเสร็จกดเลยโหลดเสร็จกดเลย
ตีไปเลยเดี๋ยวกูโซนให้อันนี้ไงอยู่ใกล้ๆเลย กลัวอะไรอ่ะ เฮีย skill ไม่โดน skill เลยเฮ้ยถอยก่อนเพื่อน เต็มเลยว่ะเฮ้ย
โอ้ยโอมาเลยไอ้นก
เราเราถอยเลยเราถอยเลยเราถอยเลยไม่ไหวว่ะเพื่อนใช่กูเดินติดขื่อเฮียเอ้ย ไอ้ท็อปเอาไปท็อป
เอาดิเอาดิ โอเคซี่ได้
โอ้โหกูล็อกแล้วมันล็อกกูแล้ว
โอ้โหไม่ได้อะไรเลยฟิกเกอร์ทีเดียวหายเลย
มึงเข้าไปทำไมอ่ะเมื่อกี้กูเห็นมึงเข้าไปแล้วมึงก็หาย
ไอ้
เฮ้ยได้ป้อมล่างเว้ย
ไปเลย เออเร็วๆไอ้ลิงกลางมึงทำประโยชน์หน่อยดิ เฮ้ยถอยดิมึงปล่อยดีกว่าวะ
เย้
มึงอะลอยไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วมึงไม่ดันต่อเอา
ลอย
เล่น safe เล่น safe
เซฟเหี้ยอะไรเออสวนไอ้เหี้ยสวนตูดเป็นไงล่ะเย็ดแม่
ฟุกสวนเลยฟุกสวนเลยฟุกสวนเลย โอ้ บูบอมบูบอมบูบอมเหี้ยเลือดเขาไม่
เหี้ยทำ
คีไม่ออก
ลดเลยใช่
เออทำทำทำทรงไปตุ๊บตับตุ๊บตับเขาไอ้เหี้ยเลือดไม่ลดเลย
คีไม่ออก
เหี้ยฟุก
เอ้ยเหี้ยเทพเจ้าสายฟ้ามันเอาอีกแล้ว ดูดิ
ก็มึงสู้มันได้ไม่ใช่หรอมึงก็เอาสิ
กูไม่ได้บอกกูสู้แม่นได้
ทำไมจะตายคู่วะ
ไอ้เหี้ย
มันโคตรมันโคตรโหดอ่ะเจ๊
เอ้ยเอ้ยทำอะไรเฮ้ยเออโอเค
อุ้ย
อื้อหือเย็ดแม่เฮ้ยจะตายอยู่แล้ว
มึงจะโดนพุ่มฝั่งซ้ายกับเขมือบ
เอลซูอยู่ตรงคุ้มมังกรเจไม่รู้มันเดินไปยังเอ้ยมึงเลื่อนมันเลื่อนมันไม่เต็มนะเว้ย มึงคือโจ๊กเกอร์นะเว้ย
ทำทำทำอะไรไม่ได้นะ
ไปแล้ว
ยั่วอย่างเดียว เฮ้ยกูจะโดนมั้วะเฮ้ยเอาเว้ยไอ้เหี้ยส่งตุ๊บตับ
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ดูดิ ทำไมมันเบาตุ๊บป่องงั้นวะ
หุ้ย โคตรพ่อมึงเฮ้ยถอยเลยเพื่อน
จบแล้วกูจบแล้ว กูคีได้เยอะ
เฮ้ยอ่าแตกคน เฮ้ยไม่แตกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาป้อมแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่เว้ย
ฟุกนี้
อุ้ยดูดิโอ้โหโคตรหิวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเยอะ
เฮ้ยสวยสวยสวย
เอาได้ชัดดาวเอากล้อง ไปเป็นใจเดียวไป
เอากูได้ได้ไงอ่ะ
เหี้ยบอดแล้วมั้ง
มันตายได้ไงวะ
ได้ได้ไงกูงง
แล้วมันตายตรงไหน เฮ้ยเฮียตัวบางมีให้เข้าไม่เข้าไอ้เฮียไปโดดตัวเฮียอะไรนะเอ้า
ไปข้างในป้อม
เอ้า
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
ไอ้เฮียตัวบางแม่งยืนกันอยู่สองตัวเฮียไปตีตัวหนาไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาดิได้ปะ
เฮ้ยเอาหมดดิมันล็อกไปแล้วมันล็อกไปแล้วมันล็อกไปเอ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ทำอะไร เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าหลอนดิอย่าหลอนอย่าหลอนดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหน้า
มึงรู้ยังสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไอ้เหี้ยน่ะ
วินเรทไหน
ไอ้เหี้ยกำแพงสะอาดหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ยถูขนาดนั้นน่ะ
เสียเสีย
เฮ้ยเอ้ยมาดิคุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะ มาดิ
สักพักโดนสวนตายกันหมดไอ้เหี้ย
แม่
อ้าว
ก็น่าอย่างนั้นน่ะกูว่าแล้ว
ก็นะ
เออมันมันจะล็อกกูอ่ะเพื่อน
เอซูเอซู
มึงก็มาดิมันล็อกกูแล้วเฮ้ย กูโดนล็อกประจำทำไมมันล็อกกูทำไมมัน
กูสโลว์ให้แล้วเจ
ทำไมมัน
กูใส่อีก
ถอยเถอะถอยเถอะ
มันไม่ไปล็อกตัวลวงไว้เหี้ยกูไม่เข้าใจว่ะเฮ้ยอ้าวแตกอ่ะแตก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ลิงไอ้โง่
ไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยอ้าวแตกหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิง
เฮ้ย
ได้อยู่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 
เฮ้ยเฮ้ยได้หมดได้หมดไอ้กล้องได้ไม่ได้กล้อง
ไปยิงให้โดนดิเฮ้ย
โอ้โห รอดหมดไอ้เอ้ย
เย็บ พักกันตัว
กล้องนิดเดียวเอง
ไอ้รอดหมด
แม่แบบอยู่แค่แบบ มือสายตาเอียงไอ้
โคตรโคตรทรงไอ้สัส
แล้วโอ้โหเสียดายแต่ว่ามันมุมมันเหลี่ยมไม่มีไง
ถ้ายิงโดนมันก็ต้องทะลุ
เฮ้ยมันเล็ง
ตายกล้อง
เฮ้ย
มึงมันเล็งมึง
หินแล้วล่ะ
ตายมาแล้ว
กล้องแล้วมึงวิ่งไปไหน
เอ้ยแรงเอ้ยกล้องแรง
ไอ้กล้อง
โอเค
กล้อง
เฮ้ย
เอ้ยแฮชแท็กแฮชแท็กตัวแก้ทาง
แค่ทางเหี้ย
มาดิคุยอะไรอ่ะ
แค่ทางโก้ จะโดนลวงตายอย่าได้บอกคนแค่ทาง
คุยอะไรมาดิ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 คุยอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยกูเหมือนกูจะโดนล็อกเลยเพื่อนกินไม่ดีถอยดีกว่า
ไม่คิดโอ้ ไม่ คีราแม่งออกของแบบโอ้โห
อะไร
ขี้โกงว่ะแบนได้ปะ
ขี้โกงเฮียอะไรมันก็ กูล้างแล้ว
มึงเอาอะไรอ่ะ
เจตายคีรามาแล้ว
ไปไปไป
ไวกิ้ง
เพื่อนเจ
ไว
เฮ้ยได้ปะ
เจ
กิ้งนรก
ได้ปะได้ปะ
คีรามา
เฮ้ยสตันเฮียอะไรนักหนาเนี่ย
เอลซูอยู่ไหนวะ
ไอ้ท็อป
มันอยู่หลังนู้นเลยเนี่ยมันอยู่แถวๆนั้นอะ
เวท เวทแล้วเวทแล้ว
เนี่ยมันอยู่พุ่มพุ่มซ้ายอะพุ่ม L อะ
ขอฟ้าได้ปะ
เอาอีก
เอาไปเลยกูให้
เฮ้ย
ขอไปเรื่อย
โอ้โหจบแล้วเว้ย
ทำไมไม่มีตัวบางเอ้ยกูเจอเอลซูแล้ว
เฮ้ยอะไร
นี่
โดนล็อกแล้วเพื่อน
เรียบร้อย มึงเอา
มันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
เอาเฮ้ย
มึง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 เอากูไหมล่ะมึงเอา
เอ้ยท็อปได้หมดเอ้ยได้สองเอ้ยเสียสองมันเสียสองเหมือนกัน
มึงเอากูไหมมึงเอากูไหม มึงเอากูไหม
ถอยก่อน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 ไอ้ตัวบางๆถอยเชี่ย
มันเสียสอง เจห้ามตาย ไอเจห้ามตาย
เอ้ย
โอ้เจ๊สุด
เจ
จบแล้ว
เฮ้ยถอยกล้อง
เจ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โห
ไอ้กล้องแรงกล้องแรงกล้องเอาหมด
กูถึงอยู่กู
กล้อง
เฮ้ย
ยืนอยู่อุ้ย
โคตรแรง
บอกแล้วว่ายืนนานหมื่นปีหมื่นปีหมื่นปีโอ้
กล้องพอแล้วกล้อง
ไอ้เคียกูได้แค่เฮ้ยไอ้กล้องเลยมึงดูไอ้เคีย
กล้องตีคลิปกล้อง
มึงดูไอ้เคียนั่นดิ เฮ้ยจะมันจะตาย
กล้องอย่าลืมว่ามันบัง
อันติอันติมีป่ะเพื่อน
ไม่มี
เฮ้ย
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 เดี๋ยวเค
กล้องโอ้โห
เฮ้ย
เอาตายตาย
เอากลับ
โอ้โห
ตายตาย
ไปกับวง
กล้องตีคลิปกล้องตีคลิปใหญ่คลิปเข้าป้อม
พี่
เฮ้ยทำไม
อย่ากดดันอย่ากดดันกูอย่ากดดันกู
เฮ้ยเอ้ยกล้องได้เวลามึงจะสายตาเอียง เรียบร้อย อุ้ยมันโคตรโหด
เฮ้ย
ไว
เลยเฮีย
ไวกิ้งนี่มันเถื่อนไงวะ
ยิดแม่โอ้โหเรียบร้อยเลยสัตว์
แค่ไวกิ้งเด็กกันรกนะกูเลย
โอมามันเถื่อนจริงอ่ะเหี้ย
เฮียแม่งโคตรแม่งโคตรแรงเลยนะเว้ยสัตว์
ใครใส่เดี่ยวแม่งได้แหละ
เฮียถ้าเมื่อกี้ไม่มีตัดเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาหนีเลย
หนีเลยเหรอ
ตาครับอีกตา
หวังดีกว่า
อีตายอีตาท้ายมาครับครับครับ
อ้าวอ้าว โอ้ยเย้ยพวกหน้าถูกกระแพง